นี่ไงกระเทียมต้องมีให้นี่กระเทียม นี่ไงอ่ะนี่กระเทียมไอ้
นี่บ่
นี่นี่นี่ เทียมซื้อมาบักสุรสก็มีผงนัวบักพริกแห้งมีอ่ะพริกแห้ง
นี่บ่ นี่บ่
ใส่พริกแห้งน้ำบ่อ่ะบอกใส่หลายๆบักพริก เบาๆหน่อย บัดนี้ก็เบิ่งเบิดมือคอมพิวเตอร์นั่นเบาเสียงให้แม่หน่อย เอาไปโรงเรียนใดเอาไปแล้วได้เนาะ เออ ฟังเพราะมันม่วน หนวกหู อร่อยไหม อืม เฮ้ยวันนี้คือนางงามแต่ว่า ยำหูหมูใส่ปลาหมึก ยำปลาเอ่อยำปลาหมึกใส่หูหมูหรือยำหูหมูใส่ปลาหมึกวะ อืม สามสี่ทุ่มแล้วมานั่งตำบักหุ่งอยู่เนาะเฮาก็ได้ <laughs> มันน่าจะนอนแล้วเนาะเวลานี้เนาะ อืม ตำถั่ว
ไอตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะแม่
ไม่รู้ดูไป ถั่วกับพริก กินกับขนมจีน นะ เครื่องนี่บอกขี้เคี้ยได้นี่บอกขี้เคี้ยนี่ไม่ต้องซื้อ ใส่งวดนี้หมดจบนี่บอกนาวป๊าดขายบอกนาว พักกลับ ใบ อืม พักกินกลับ เสียบตัวตัวเนาะอืม ตำแซ่บๆเอาไม่หวานนะวันนี้นะ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเออเปรี้ยวหวาน ตำมะฮุงก็คือหนาจริงจังนะวะ ตำมะฮุง ตำถั่วแซ่บๆเวลาสามทุ่ม อันนี้ก็แซ่บวะนี่เอ๊ะขายอะไรเนี่ย ทำดีๆ
ตอนนั้นก็เผลอกินกระเทียม
อืม ทอดปลาหมึกตอนแรกว่าจะซื้อยำปลาหมึกนะ
นี่ดูดิ
อ๋อเออ
ถ่ายเลย
ถ่ายอะไร มั่วเปล่า
สัตว์ทะเลนั่นเนี่ย
อืมผัดก็ให้พ่อพาไปบึงฉวางนุ่น
บึงฉวาง
ใส่หลายๆผงนัว ใส่เยอะๆมันก็อร่อยเนาะ อืม อืมค่ะ ตำให้อร่อยต้องตำประมาณ ห้านาทีขึ้น เวลาเคียงเพิ่น เวลาตำกินเองแบบบุฟเฟ่
แม่นี่ตัวอะไรอ่ะ
งูเปล่าปะการังไง
ไม่มันเหมือนตัวมันขยับได้แล้วมันเหมือนไม่ใช่ตัวมัน
อืมเคียง ทำกินเองไม่ต้องกลัวเชื้อโรค วนแล้ว พอกลัวหัวหน้าเออหัวหน้า หัวหน้าตำบักหุ่งให้กิน <laughs> เห็นหน้าจริงจังเลย ตำบักหุ่งก็ได้ตำบักถั่ว ใส่หมดใส่หมดจริงเหรอนี่น้ำตาลอย่าลืมนะจ๊ะ ปลาร้า ปลาร้านัวของ นี่ แม่อันนี้ก็ว่าใส่หมดเนาะ แม่ปากแดงนี่ เรียนใส่ตาเด้อ แม่สอน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน หวานไม่ต้องเยอะนะ เปรี้ยวเยอะได้ อร่อยไหมเธอ อันนี้หนูรู้ไหมหนูกินอะไร รู้ไหมว่ากินอะไรอยู่
หมู
หูหมู อันนี้ปลาหมึก หูหมูปลาหมึกยำ เขาเรียกว่ายำปลาหมึกใส่หูหมูหรือยำหูหมูใส่ปลาหมึก งงไหม อืม อันนั้นก็ตำบักทั่วใส่บักพริกบ่แม่นตำบักพริกใส่บักทั่ว เอา ปลาร้าพิมพ์ริพาย แซ่บนัวอย่าบอกใคร ปลา จักซอสเนาะ นัวนัว โอเคโอ้ยแซ่บนัวเข้มบัดนี้ เห็นไหมฮะ นมเสียนได้แบบนี้